สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SARAsTRO TAROT นะคะ วิ่ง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 พลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย เนาะ Energy นี้ก็เป็นพลังงานที่อยากให้คนโสดมาดูกันนะ จริงๆแล้วก็ มาดูกันได้หมดนั่นแหละนะคะ ตามหัวข้อเลย Energy นี้เป็นพลังงานของคนที่โดยเฉพาะเน้นโสดๆเลย ว่าแนวโน้มในช่วงใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวจองคิวดูดวงหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาขอคนที่อยากดูจริงๆ อยากจองจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าคุยกันแล้วแบบก็เงียบแล้วก็เหมือนแบบว่าไม่ได้อยากจองหรือไม่ได้จริงจังหรือแอดมาแบบเผื่อๆหรืออะไรเงี้ยคือขอความกรุณาจริงๆเพราะว่าไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัว แล้วก็ไข่ผ่านตัวเองพอมาดูดวงก็คือ ต้องมารับ ดูดวงด้วยไลน์นี้เพราะฉะนั้นขอนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบจำกัดนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube สามารถสมัครได้นะคะ แล้วก็ใครที่ ดูคลิปไหนแล้วชอบสามารถกด thanks กดขอบคุณให้ไข่ได้เนาะทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยซิว่า energy จะเป็นยังไง เดี๋ยวในอนาคตจะทำ pick a card มาให้ด้วย เพราะว่าบางครั้งเวลาทำพวกคลิปแบบ pick a card หรือว่าคลิปยาวๆบางคลิปแล้วเหมือนแบบถ้าคนไม่ค่อยได้ดู หรือยอดวิวแบบว่าไม่ถึงตามเป้าอะไรแบบเนี้ยไข่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ค่อยมีกำลังใจอยากทำเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เพราะว่าต้องบอกตรงว่า คลิปเนี่ยช่วงหลังๆอ่ะคนที่ดูเยอะๆเลยเนี่ยหรือ วิวเยอะๆเลยเนี่ยก็คือ เป็นพวกคลิปราศี12 ราศีทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นไข่ก็จะมาเน้นทำแบบนั้นให้แบบถี่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าบางทีถ้า pick a card บางอันแบบ คนไม่ค่อยสนใจก็คือจะข้ามหรือตัดหรือไม่ทำไปเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็รวมถึงคลิปที่เป็นเรื่องอื่นโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับความรักไข่ก็จะไม่ทำแล้ว เพราะว่า ยอดวิวหรือคนที่ดูจริงๆคือไม่ถึงเป้า แปลว่าพอมันไม่ถึงเป้าหมายถึงคนเนี่ยดูเน้นดูรักมากกว่าอะไรแบบนี้ นี่มาดูพลังงานกันนะ Energy พลังงานรักของคนโสดจะเป็นยังไง พลังงานรักของคนโสดไพ่จะขึ้นยังไงคะขอดูหน่อยสิพลังงานรักของคนโสดในที่พ้นใกล้ๆตรงนี้พลังงานรักชีวิตรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร พลังงานชีวิตรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรพลังงานชีวิตรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร พลังงานชีวิตรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร พลังงานชีวิตรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร ชีวิตรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร โอเค พลังงานว้าวมี wedding เพราะฉะนั้นคนโสดบางท่านในอนาคต คุณจะมีคู่แต่งงานคู่ชีวิตค่ะ คุณจะมีคู่แต่งงานคู่ชีวิตไพ่มีพลังงาน very soon ด้วย คนโสดในอนาคตคุณจะไม่โสด คนโสด คุณจะไม่โสดค่ะ ทีนี้ไพ่มี energy มีอะไร past life relationship ว้าว คือต้องบอกอย่างนี้นะ พยายามเปิดใจนะคะ มันไม่ใช่ว่าทุกคู่ทุกคนจะเป็นรักเก่าเสมอ แต่ไข่จะบอกว่า เวลาที่ไข่เปิดไพ่ช่องของไข่เนี่ย มันมักจะมีพวกคู่ที่เป็นรักอดีต ที่แทรกอยู่ในแต่ละคลิปทุกคลิปเลย เพราะฉะนั้นคู่บางคู่ที่มีความผูกพันหรือมีเหมือนเคมี หรือมีพลังงานรักที่ intense หรือเข้มข้นเดือดมากๆ มันจะมีคู่บางคู่ที่เป็นอดีต แล้วเมื่อวันหนึ่งอ่ะกรรมของทั้งคู่หมดกันอ่ะ คุณก็จะกลับมาหากันค่ะ นี่คือ past life relationship หรือเอาง่ายๆก็คือคนโสดบางท่าน คู่ของคุณหนึ่งเป็นคนอดีตในชีวิตชาตินี้ได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือ คู่ของคุณเป็นอดีตที่คุณกับเขาตามกันมา เพราะไพ่นี้คือพลังงาน energy ที่คุณและใครบางคนรู้จักกันมาก่อน you have known each other before นะคะไพ่มีพลังงาน energy มี true love ด้วย คนโสดบางท่านไม่ต้องกังวล เพราะในอนาคตคุณจะมีรักแท้นะคะ ในอนาคตคุณจะมีรักแท้ที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น และ your friends help you เป็นคนโสดบางท่านที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของความรักอยู่ เออ นะ ทีนี้ขอมาดูไพ่แบบ recap สั้นๆ ให้หน่อยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไร ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานของ energy คนโสด ดวงความรักของคนโสดแนวโน้มจะเป็นยังไงขอดูไพ่หน่อย ดวงความรักของคนโสดแนวโน้มจะเป็นอย่างไร ดวงความรักของคนโสด คนโสดคะดวงความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไร ดวงความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไร ดวงความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรคนโสด ดวงความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรคะคนโสด ดวงความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรคะ ดวงความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร ไพ่ดูนะคะ energy เนี่ย พลังงานอะดูนะไข่อาจจะไม่ได้ใช้ไพ่เยอะอะไร พอมันไม่ได้ใช้ไพ่เยอะนั่นหมายถึงว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีข้อดีอยู่มากๆ ทีนี้พลังงานไพ่มี5ถ้วย5ถ้วยนี่หมายถึง ใครบางคนนี้คนโสด คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องสูญเสีย หรือผ่านความเศร้าโศก หรือผ่านความอกหักเสียใจ หรือผ่านความผิดหวังมาค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นในช่วงใกล้ๆนี้ก็ได้ ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นาน หรือบางคนคือคุณมีอดีตบางอย่างที่ ใครบางคนน่ะ ยังมีอดีตที่ติดอยู่ในใจหรือความรู้สึกหรือคนที่สูญเสียหรือหายไป มันยังมีผลกับความรู้สึกลึกๆในใจของคุณอยู่ ไพ่นี้เป็น energy ค่อนข้างจะมีความแบบ resentment guilty loss sad Feeling แบบ down เนี่ย energy ตรงนี้ มันเป็นคนโสดที่ต้องผ่านความผิดหวังเสียใจมานั่นแหละ ไม่แปลก ใครก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านอะไรแบบนี้มาเยอะ เนาะทีนี้ความรักก็อาจจะทำให้เราปวดหัวได้ คนโสด ความรักอาจจะทำให้เราไม่รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ ความรักอาจจะทำให้ใครบางคนคือ ใครบางคนอาจจะทำให้เราทุกข์ ใครบางคนอาจจะทำให้เราคิดมาก ใครบางคนอาจจะทำให้เรารู้สึกเรามีคำถามเยอะแยะมากมายกับคนคนนี้ว่า คนคนนี้กับเราคือจะกลับมาหากันไหมหรืออีกนัยหนึ่งคือ ใครบางคนที่เป็นคู่ของเราเมื่อไหร่จะเจอกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือถ้าเป็นคนโสดที่คุณมีพันธนาการพันธะกับใคร มันจะเป็น energy แบบว่า เมื่อไหร่มันจะมีพลังงานที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ มันยังมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คนโสดบางท่านคืออย่างเช่นคิดมาก หรือรอวันที่มันดีๆของความรักอยู่ รอความรักที่เป็นคู่ชีวิตหรือเป็น true love กับใครได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือคนโสดบางท่านคือ ถ้าโดยเฉพาะใครที่มีพลังงานนี้ติดพันมาเยอะๆ มันจะเป็น energy หมายเป็น feel บอกว่า มันมีอดีตที่ทำให้คุณยังรู้สึกเหมือนหนักอยู่ในหัวอยู่ในใจอยู่ตรงนี้นะคะ หรือใครบางคนที่ยังสลัดใครออกไปในความรู้สึกหรือใจหรือความคิดไม่ได้เลย นี่ไพ่ energy นี้ค่ะ พลังงานดูนะ ไพ่เนี้ย อัศวินถ้วยอย่างที่ใครบอกคือในอนาคตอ่ะคนโสดคุณจะไม่โสดหรอก เพราะไพ่นางฟ้าของคุณก็มาในทางนี้ มันจะไม่โสด เพราะมันมีไพ่ขี่ม้า เป็นอัศวินขี่ม้าแล้วถือถ้วยมาให้ เพราะฉะนั้นไพ่นี้ก็คือเป็นรักเข้ามา และที่สำคัญไพ่นี้หมายถึงอะไร คู่บางคู่เนี่ย เป็นพวกรักอดีตที่จะกลับมาหวนคืนหรือหากันด้วยสำหรับบางคู่ตรงนี้ของคนโสดบางท่าน เพราะอะไรไพ่ของคุณมี energy past life นะคะไพ่ของคุณมีพลังงานนี้ที่สำคัญดูนะไพ่ energy มีอะไร Devil Devil เนี่ยคือพลังงานของ เขาเรียกว่าพันธนาการ คู่รักบางคู่ที่มีพันธนาการอย่างเช่น รักเก่าๆที่ยังตัดหรือสลัดกันไม่ได้เพราะโซ่มันคล้องบ่วงกัน ซาตานข้างบนมันจะเป็น energy อย่างเช่น ดวงชีวิตรักของบางคนอาจจะต้องมีอย่างเช่นว่า ถ้าคุณไม่มีใครติดพันกับคุณ และเกี่ยวข้องกับคู่รักของคุณ อาจจะเป็นพลังงานของคู่รักของคุณมีอะไรบางอย่างติดพันอะไรแบบนี้ หรืออีกนัยนึงคือเป็น energy ที่คุณกับใครบางคนเป็นรักอดีตของกันและกัน แล้วไม่สามารถที่จะตัดขาดหรือลืมกันได้ แล้วรอการกลับมาหากันอีกครั้ง เหมือนคล้ายๆกับเป็น energy past หรืออดีตได้ด้วยอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญคือ ทางการนี้ค่ะจะบอกนะคะว่าคนโสดมาท่านตรงนี้บางครั้งคุณอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของความแบบเขาเรียกว่า พลังงานรักที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมีกรรมบางอย่าง หรือมีบ่วงบางอย่าง บ่วงในบ่วงรักบ่วงกรรมอะไรแบบนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มีแบบ การมองแบบ optimistic about love life energy นี้เป็นพลังงานที่ เนี่ยไพ่ใน energy นี้เป็นพลังงานที่เป็นไพ่ temperance ก็คือ สิ่งต่างๆที่อยู่ในไพ่นี้คือจะต้องมีพลังงานบวกบางอย่าง และต้องรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่า compromise ในชีวิตของคุณให้เป็น balance ชีวิตของคุณให้เป็น อะไรที่ไม่ดี detox ออกไป แล้วก็กล้าที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่ากล้าที่จะเหมือนแบบมองวันใหม่ๆ หรือมองโอกาสใหม่ๆ ที่ จะเข้ามาในชีวิตเสมอ ถึงแม้โอกาสใหม่ๆนั้นจะเป็นพลังงานเก่าๆหรือคนที่เคยผ่านมาแล้วก็ตาม คือไข่จะบอกงี้ว่า คือ ไม่ได้ให้ทุกคนแบบจมปักกับอดีตนะ แต่คู่รักบางคู่ที่เป็นคู่แท้ของบางท่าน มันเป็นพวกคู่อดีตที่จะกลับมาหากันในอนาคต แต่คือการที่จะกลับมาได้ดีและจะกลับมาแบบว่า เขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นได้ มันจะต้องอยู่ในเวลาที่ดวงของทั้งคู่ พวกคุณอะหมดกรรมอะไรที่ไม่ดีออกไปแล้ว อะไรแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นเด่นชัดเลยไพ่มันมีพลังงาน past มาแบบนี้ มันจะมีพวกคู่ที่แบบว่าคุณกับใครบางคนมีอดีตบางอย่าง หรือมีกรรมบางอย่างที่ทำร่วมกันมาค่ะ ทีนี้ไข่สับไพ่แถมให้หน่อย พลังงานนี้ไข่จะดูแบบ wrap up recap แบบสั้นๆนะไหนมาดูพลังงานกันหน่อยสิว่าไพ่ของ Moonology จะขึ้นบอกคนโสดยังไง แนวโน้มความรักของคนโสด แนวโน้มความรักของคนโสดไพ่ Moonology อยากจะบอกอะไรพวกคุณแนวโน้มความรักของคนโสดไพ่ Moonology อยากจะบอกอะไรพวกคุณนะคะ ความรักของคนโสดอ่ะโอเค ความรักของคนโสดไพ่ Moonology อยากจะบอกอะไรพวกคุณ พลังงานรักของคนโสด คนโสดคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในเรื่องของความรัก You and your loved ones are safe คือคุณกับคนที่ใช่อ่ะ มันจะปลอดภัยต่อกันและกันเสมอ แล้วก็เขาเรียกว่าในเวลาปัจจุบันน่ะ จริงๆแล้วคือเหมือนคล้ายๆกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลน่ะ จริงๆแล้วคือเมื่อถึงเวลาจุดที่ใช่ของพวกคุณ หรือดวงของพวกคุณน่ะ connect หรือลิงก์กันในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมของคุณทั้งคู่คือ มันจะอยู่ในจุดที่มันปลอดภัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา protect พวกคุณกับคนรักให้ได้เจอกันในเวลาที่มันปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย นะคะ ทีนี้ไพ่ energy มี hold your vision มี hold your vision มี take time to breathe out แล้วก็มี fairy climax approach คือมันจะมีจุด climax บางอย่างในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ทีนี้คือใครจะบอกว่าอย่างนี้ พลังงานในปัจจุบันเนี่ย อย่างเช่น ใครบางคนที่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเรียกว่า take time to breathe out คืออย่างสังเกตดูว่าไพ่มันมีพลังงานแบบนี้ energy ของใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้นะคะ โดยเฉพาะคนโสดที่รู้สึกแบบผิดหวังหรือรู้สึกแบบ เศร้ามากๆ หรือรู้สึกเหมือนแบบว่าความรักมันยากจังเลยค่ะ หรือรักมันยังทำให้ปวดหัวปวดใจเลยคือ ไม่เป็นไรขอให้คุณเหมือนแบบใช้เวลาเหล่านี้หายใจออกหายใจเข้าลึกๆ อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันเป็นภาษาไพ่มันเป็นแบบแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาเป็นไทยคือ มันจะประมาณนี้แหละคือ take time คือใช้เวลาต่างๆ ช่วงเวลาที่เรามีอยู่ตรงนี้คือ พยายาม balance พยายามคิด พยายามมอง พยายามไตร่ตรอง พยายามเหมือนแบบใช้เวลากับตัวเอง พยายามทบทวน พยายาม relax พยายามหายใจเข้าออก ให้รู้สึกว่า ให้เราอยู่ในจุดที่เราไม่รู้สึกทุกข์มากเกินไป ไม่รู้สึกเสียใจมากเกินไป ไม่รู้สึก down ดิ่งมากเกินไป แล้วก็ไม่รู้สึกยึดติดมากเกินไปอะไรแบบนี้ด้วย นะคะ เอาใครจะบอกว่าใครบางคนน่ะ ที่เพิ่งมาติดตามช่องไข่แบบไม่กี่เดือนหรือไม่กี่สัปดาห์คือไข่จะบอกว่าเอาคำแนะนำของไข่ไปใช้นะ เพราะว่าใครที่ติดตามไข่มาตลอดคือจะรู้ว่าไข่จะชอบแบบมี guideline หรือแบบพยายามให้คำแนะนำแทรกเสริมในแต่ละคลิป แล้วเวลามีไพ่อะไรขึ้นไข่ก็จะพยายามแทรกให้มันเป็นคำแนะนำที่สอดคล้องไปกับไพ่ ทีนี้ Energy มีพลังงานนี้ด้วย ไพ่เนี้ยคือไพ่ vision ซึ่ง vision เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือไข่จะบอกว่า vision เนี่ยคือขอให้มี vision หรือวิสัยทัศน์ที่ดีในมุมมองของความรักเสมอ เพราะวิสัยทัศน์ที่ดีจะนำพาสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็นำพาตัวคุณอะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ดีหรือผ่านอะไรแย่ๆไปได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่ vision และวิสัยทัศน์และมุมมองมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ชัดมากๆที่คนโสดในอนาคตคุณจะไม่โสดหรอก แต่คนโสดในคลิปนี้ มีพลังงานสูงมากๆที่คนโสดบางท่านจะเป็นพวกรักเก่าๆที่ยังอยากกลับมาหากันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ไปก่อนให้กำลังใจคนโสดหลายๆท่านขอให้ไม่โสดและมีรักที่สมหวังในอนาคต ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIZ แล้วก็ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากมาถามดูไพ่ แบบอย่างเช่นคนที่มีประเด็นกัน คนที่อยากจะดูว่าคนนี้จะกลับมาหากันไหมหรือว่า คุณโสด คุณจะมีรักเข้ามาไหมในช่วงอนาคตอันใกล้ หรือ คุณอยากถามเรื่องอะไรก็ตามที่เจาะไพ่ได้แบบเนี้ยมาดูไพ่ที่ไลน์ของไข่ KHARDZ นะคะ รวมถึงการสั่งจองวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ ชาวโสด มีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ มีวิสัยทัศน์หรือมีมุมมองที่บวกและดีอยู่เสมอ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ